สวัสดีพี่ๆน้องๆชาวสวนชาวเกษตรทุกท่านนะคะ พบกับช่องป้าจอยเกษตร ห้า G อีกแล้วนะคะทุกคนวันนี้ ป้าจอยพาทุกท่านมาปลูกมะเขือเปราะนะคะ ปลูกมะเขือเปราะยังไงให้ได้ผลผลิตสูงนะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็นมะเขือเปราะในสายน้ำหยดนะคะทุกคน ซึ่งเราก็ปลูกได้สักระยะหนึ่งแล้วนะคะ มะเขือของเราเริ่มกำลังจะติดแล้วนะคะสำหรับสายน้ำหยดของเราจะหันตรงรูขึ้นข้างบนนะคะทุกท่าน หันรูขึ้นข้างบนเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้รูของน้ำหยดดูดเอาฝุ่นละอองฝุ่นพื้นดินของเรานั่นเองนะคะ นี่คือเทคนิคของการ วางระบบสายน้ำหยดนะคะทุกคน ระยะในการปลูก ของมะเขือของเรานะคะ เราจะปลูกความความกว้างของระยะแถวนี้จะอยู่ที่สามเมตรพอดีนะคะทุกคน บางบางท่านก็อาจจะประมาณสองเมตรห้าสิบ สองเมตรแปดสิบก็ได้นะคะ ส่วนระยะหลุมของเขาก็จะอยู่ที่หนึ่งเมตรห้าสิบนะคะ ตัวนี้ขึ้นอยู่กับ การชอบของของแต่ละบุคคลนะคะทุกคน เพราะว่ามะเขือเปราะของเรานี้ถ้าเกิดเราปลูกถี่แล้ว เอ่อพอเวลามะเขือของเราเจริญเติบโตขึ้นมา มันก็จะทำให้ระบายอากาศไม่ได้เท่าที่ควรนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องปลูกห่างไว้ดีดีที่สุดนะคะทุกท่าน ก่อนปลูกนะคะ รองก้นหลุมด้วยปุ๋ยสูตรเสมอนะคะ สิบห้า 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 หรือจะเป็น สิบหก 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 ก็ได้นะคะทุกคน หลังเราเรารองก้นหลุมแล้วก็รดน้ำให้เยอะๆ เท่าที่เราจะรดได้นะคะ เพราะว่ากัน การปุ๋ยของเรามันจะร้อนอยู่ในรากบริเวณรากของมะเขือเปราะนะคะ พอต้นมะเขืออายุได้ ยี่สิบ วันใส่ปุ๋ยสูตร สิบแปด สิบสอง หก ได้ทันทีนะคะ เพราะว่าปุ๋ยสูตรนี้เขาจะเร่งทำให้มะเขือของเราเจริญเติบโตได้งามนะคะ ควรใส่ปุ๋ยห่างจากต้นของมะเขือประมาณ สองถึงสาม เซนติเมตรนะคะ และก็รดน้ำทันทีนะคะทุกคน มะเขือเปราะของเราอายุเก็บเกี่ยวจะอยู่ที่ สี่สิบห้าถึงหกสิบ วันนะคะทุกท่าน นี่คือสวนมะเขือเปราะของเรานะคะ เหตุผลที่เราไม่ใช้สปริงเกอร์ก็คือ วัชพืชจะเยอะนะคะ ในแปลงของเรานี้จะไม่ใช้สารกำจัดวัชพืชโดยเด็ดขาดนะคะ เพราะว่า ในร่องของมะเขือเปราะของเรานี่จะใช้รถ รถไถเดินตาม หรือไม่ก็รถไถคูโบต้าชนิดที่ไถพรวนดินได้นะคะ จะเป็นรถอะไรก็แล้วแต่ค่ะทุกท่าน เราสามารถใช้ปรับพื้นดินในช่วงระยะที่ มะเขือของเราโตในลักษณะนี้นะคะ คือเราจะ ใช้ใช้รถของเรากำจัดวัชพืชแทนที่จะใช้สารเคมีนะคะ เพราะว่าสวนมะเขือของเรานี้ถ้าเราใช้สารเคมี ใช้พวกยากำจัดวัชพืช มันก็จะทำให้แพ้มะเขือของเราได้นะคะ นี่ก็คืออีกหนึ่งอาชีพสำหรับชาวสวนของเรานะคะนำเงินเข้า ในครัวเรือนเราไม่ขาดมือนะคะทุกท่าน กำลังออกดอกผลผลิตแล้วนะคะ สำหรับ ยาเพลี้ยนะคะทุกท่าน การดูแลรักษายาเพลี้ยเดี๋ยวคลิปต่อไปป้าจอยเกษตร ห้า จี จะมาแนะนำสารกำจัดเพลี้ย ให้เราได้รับรู้กันเป็นทอดๆกันไปนะคะแต่วันนี้เรามาดูวิธีการ ปลูกวิธีการใส่ปุ๋ยนะคะทุกท่าน มะเขือเปราะเป็นพืชที่ดูแลยากพอสมควรนะคะเพราะว่าเขาจะมีศัตรูพืชก็คือ เพลี้ย หนอนนะคะเพลี้ยไฟไรแดงแมลงหวี่ขาวแล้วก็พวกหนอนพวกนี้นะคะทุกคนเพลี้ยไฟสำคัญที่สุดนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องฉีดพ่นยาทุกๆสามวันก่อนเก็บนะคะ ระยะเริ่มแรกของมะเขือของเรานี่จะขาดสารกำจัดแมลงไม่ได้นะคะเราต้องพ่นตลอดเลยนะคะทุกท่าน ตัวนี้ก็จะออก ต่อยอดออกมาให้เราเก็บได้อย่างสม่ำเสมอนะคะ วิธีการใส่ปุ๋ยป้าจอยเกษตร ห้า จี ได้ใส่ทุกๆเจ็ดวันนะคะ ตัวนี้จะเป็นปุ๋ยสูตร สิบห้า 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 แล้วนะคะทุกคนตั้งแต่ตอนเริ่มต้นเราก็ใช้สูตรนี้ รองก้นหลุมนะคะ เทคนิคของการปลูกมะเขือให้งามก็คือน้ำต้องพอปุ๋ยต้องพอ ยาต้องพอนะคะทุกท่านและก็หลีกเลี่ยงสารกำจัดวัชพืชนะคะห้ามห้ามเอามาฉีดในแปลงของมะเขือของเรานะคะทุกคน ดูดูค่ะทุกคนยอดมะเขือของเราอวบแล้วก็ยอดจะใสนะคะถ้าเกิดมีหนอนมีเพี้ยมารบกวนยอดเขาก็จะเป็นสีเหลืองแล้วก็หยิกด้วยนะคะทุกคนนี่คือ สาเหตุที่ป้าจอยอยากจะแนะนำให้ทุกๆท่าน ฉีดพ่นสารเคมีทุกๆ สามถึงเจ็ด วันนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องไม่ห่างออกจากสวนเลยค่ะทุกคนเราต้องอยู่ประจำในสวนของเราคอยดูแล เพื่อที่จะรู้ว่ามีศัตรูมารุกรานเท่านั้นหรือไม่นะคะ คลิปนี้ป้าจอยเกษตร ห้า จี ได้เดินทางมาถึงช่วงระยะสุดท้ายแล้ว หวังว่าพี่น้องคงได้รับความรู้เกี่ยวกับการปลูกมะเขือของเรานะคะ คลิปต่อไปจะเป็นการฉีดพ่นเพลี้ยพ่นหนอนนะคะคลิปนี้ขอลาทุกท่านไปก่อนพบกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีค่ะ